สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ จะไปซื้อของที่ร้านไทย แต่ว่าทักไปแล้วพี่เขายังไม่ตอบ <laughs> มาแบบ หน้าไม่แต่ง โอ้ยฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้วดูอากาศสักก่อน นี่บ้านที่เกาหลีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเถอะ ข้างๆก็จะมีสนามเด็กเล่น คงวอน สวนสาธารณะ นี่ มาถึงแล้วร้านไทย มีน้องชื่อลาเต้ด้วย
ลาเต้ลาเต้
ยิ้มรับรอตั้งแต่ เห็นหน้าประตูเลย
ลูกค้าไม่ได้เลย
เห็นลูกค้าไม่ได้เลยนะลาเต้ กระโดดกอดอย่างเดียวเลย อันนี้ก็อยู่ร้านไทยแล้วนะคะ มาซื้อของที่ร้านไทย เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่าเรา ได้อาหารไทยที่ไหน
อืม
นี่
อืม
เอาไปดู มีทุเรียนด้วยประเดี๋ยว เราอยากกินทุเรียนมากเลย มีทุเรียนด้วย กล่องละ 20,900 วอนนะคะ 20,000 20,000 10,000ก็ประมาณ260 20,000ก็ประมาณเกือบ500มีของไทยเยอะแยะเลยนะคะ นี่เราจะมาซื้อ อันนี้ค่ะ น้ำปลาร้า เราจะมาซื้อน้ำปลาร้ากันวันนี้ อันนี้ขวดละ 4,000 วอนนะคะ ร้านเอเชียมาร์ทค่ะ มีของขายเยอะเลย มาดูได้นะคะ รสดีก็มี ผงชูรสก็มี ที่ นึ่งข้าวเหนียว มีกระเทียมดอง มีกระเทียมดองด้วย ก็ 4,000 วอนเหมือนกัน น้ำใบย่านางก็มีนะคะ กระดิกหาง
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง ลาเต้นั่งลง
บอกว่านั่งก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลงกันแล้ว
นั่งเลยนะ ลาเต้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี
ดีครับดีครับ
สวัสดีโคตรเก่งเลยตัวลอง
ดีครับ
แต่ว่าวางลงไม่ได้นะ เดี๋ยวน้องวิ่ง เอาไว้ข้างบน
ดีครับ
สวัสดีครับก่อ
ดีครับดีครับหมดแล้วนะติ
น สวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ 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 ดูหน้าน้อง ขอจับมือหน่อย ขอจับมือหน่อยค่ะ ขอจับมือหน่อยนะ ลาเต้ ลาเต้ ยาสีฟันก็หมดนะคะ มาซื้อยาสีฟัน อันนี้อะไร เทพไทยเท่าไหร่ไม่มีราคาบอก อ๋อ 8,000 เทพไทยมีราคาบอกนะคะ 8,000 วอน อันนี้เทพไทย 8,000 วอน คอเกตก็ 8,000 เท่ากัน ผงแกงพะแนงก็มีนะคะ ซอสผักพริกเผา อันนี้ 2,500 มีกระทั่ง ชุดทำไส้กรอกอีสาน มีกระทั่งผงวุ้น มี ผงพะโล้ก็มี แต่เราจะไปเอา ทุเรียน นี่คือของที่ขาย เม็ดกีตาร์ด้วย เอา รสดั้งเดิม
เอาไหมนะ
ฮะ
ทำป่าทำกล้วยเดี๋ยววันหลังค่อยกินนะ
เอา
เดี๋ยวไปซื้อกัน
แล้วเดี๋ยววันหลังค่อยกินก็ได้
ไม่รู้จะมีอีกเดี๋ยวคงจะมีมาเรื่อย
อันนี้คือผัดไม่ได้เลยมะละกอ ตัวเอาไปไหมมะละกอ มันเหลืออยู่ที่ห้องนิดหน่อย
กินให้หมดก่อน
กินให้หมดก่อนนะ มันนิดนึงเลยนะ 11,900 วอน มีพริกด้วย พริกสด มาตำ
ทานไหนไหมคะ
เอาแม่ค้าเหรอ เอาแม่ค้าหน้านิ่งมากเลยวันนี้ <laughs> แม่ค้าชื่อลาเต้นะคะ แม่ค้าชื่อลาเต้
นี่เอาไหม เนี่ย แม่
อะ
ไปกิน
มันคืออะไร
ไปทุเรียน
ฮะ เค้กทุเรียน
ไปทุเรียน อืม
เค้กทุเรียน
อืม
กลิ่นเหมือน
ไหนทุเรียนอยู่ไหน
ยังไม่ได้ออกมา เอาอันไหนเร็ว
เดี๋ยวเพิ่งออกมานะเดี๋ยวมันเดี๋ยว
ใช่ ใช่ รอตัวมาเลือกให้ เลือกไม่เป็น ทุเรียนอันไหนดี อันไหนดี ชานมไข่มุกก็มี ชานมไข่มุกพิทนี่ มีของเวียดนามด้วย
ซีฟู้ดมีขายไหมมีไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำยำก็มีนะคะ เอาอันไหนดี อันนี้ น้ำยำ
แบบนี้ขายไหม ขายไง
อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นใช่ป่ะ อันนี้จะเป็น น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำยำก็ได้ ตายแล้วได้ทุเรียนแล้ว อะไรจะขอทุเรียน
ฮัลโหล เดี๋ยวไปกิน
ของพี่เขามากินทำไมอ่ะ
เงินในข้าวหนึ่ง
ลาเต้
บอกราคาในข้าวหนึ่ง
พ่อค้าคิดเงินแล้วนะคะ
อันนี้เท่าไหร่นี่นะ คัพเค้กทุเรียนนี่
หมดที่เราซื้อ อุ๊ย <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงด้วย
กล้วยมีอยู่ครับ มีอยู่
นี่ค่ะ ปาด
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยพอแล้วค่ะ เยอะจัง
ซื้อพริกไปซื้อพริกไปปุ่นอาซานปุ่นนั่นนะ
<laughs>
ที่แล้วก็มาหาก็ไม่เจอ
ซื้อเยอะมากเลยค่ะ
พริกไปก่อน
ปีที่แล้วแกปิดร้านไปส่งของเนาะ
เราไปส่ง
นี่พ่อค้าช่วยคิดเงิน มาเตะ ได้ของแล้วค่ะ ได้กระเป๋าใส่เบียร์ด้วย <laughs> โอ้ สวยเลย
เออมีหมกกล้วยครับ
ลาเต้ไปแล้วนะคะ
เอาดีไหนครับ
ลาเต้ไปแล้วนะคะ
แม่ว่าหวีไหนแม่ว่า
อุ๊ยอันไหนก็ได้พ่อค้าหยิบให้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้
ครับ
น้ำปก
ลาเต้เขาไปแล้วนะ
แล้วนาลาเต
เดี๋ยวมาใหม่นะ
้
เดี๋ยวมาใหม่นะ อาทิตย์ละครั้งก็พอ ดอกกุหลาบข้างกำแพงสวยจังเลยค่ะ โอ้โห สีแดง มีไปถึงนู่นเลย